สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox กับแมพที่มีชื่อว่า Doomspire Defense กับการรีวิว Tower ใหม่ สอง ตัวนะครับ ที่มีชื่อว่า Six-Shooter กับ Pianist นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะเป็นการรีวิวแบบโดยรวมนะครับ เพื่อรวดเร็วแล้วก็ไม่เสียเวลานะครับ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าไปกัน มาดูความสามารถของ Six-Shooter เลยดีกว่า Six-Shooter เนี่ยมีความสามารถนั่นก็คือ มันจะเล็งมอนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยยิงเนาะซึ่งข้อดีก็คือมันจะทำให้แบบกระจาย damage ของมอนได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือยิ่งมอนเยอะเนี่ย damage ก็ยิ่งลดนะครับ ซึ่งความสามารถส่วนใหญ่ของ Six-Shooter เนี่ยก็จะเป็นการลด cooldown การเล็งนะครับ แล้วก็พอ Six-Shooter เวลตันเนี่ยมันจะเพิ่มจาก หก ตัวเป็น เจ็ด ตัวนะครับ รวมถึงการลด cooldown การเล็งเนี่ยจาก สอง วิเป็น หนึ่งจุดห้า วิเนาะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว Pianist นะครับ Pianist เนี่ยมีความสามารถก็คือมันจะเสกเปียโนจากฟากฟ้าลงมาใส่มอนนะครับทำ damage ระเบิดด้วย แล้วก็รวมถึงสร้างเปียโนเหมือนเป็นกำแพงเพื่อไม่ให้มอนเข้ามานะครับ ซึ่งความสามารถเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Tower เนาะ แต่ว่ามันจะมีประโยชน์มากกว่า Tower นะครับ รวมถึง Pianist เนี่ยถ้าเวลสามเป็นต้นไปเนี่ยมันจะมี damage ไฟด้วยเนาะ damage ไฟเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ สิบสอง ยี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบแปด เนาะ และยังไม่พอนะครับ Pianist เนี่ยสามารถโดน buff จาก Boombox แล้วก็ Rockstar ได้เนาะ ถ้าโดน buff จาก Rockstar เนี่ย damage ระเบิดของเปียโนเนี่ยก็จะมากขึ้น รวมถึงเลือดของเปียโนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน อ๋อ เกือบลืมไปเลยนะครับ Pianist เนี่ยมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นความสามารถที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ ถ้าเปียโนเนี่ยหล่นลงมาจากฟากฟ้าแล้วโดนมอนเนี่ย จะทำให้มอนที่อยู่บริเวณรอบๆเนี่ยติด stun ชั่วขณะหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งนั่นเป็นความสามารถที่ดีมากๆเลย เอาละครับพี่ก็จบเพียงนี้เนาะ Tower ใหม่สองตัวนี้ที่ผมดูมาหลายรอบแล้วก็คือผมเล่นมาหลายรอบเนี่ยก็เป็นสายเคลียร์มอนโดยเฉพาะเลยโดยเฉพาะตัว Pianist เนาะ Pianist เนี่ยเป็นตัวที่เคลียร์มอนดีมากๆส่วนตัวของ Six-Shooter เนี่ยเอาจริงๆถ้ามีแค่เป้าหมายเดียวนะมันทำ damage ได้ตั้งสามร้อยห้าสิบซึ่งมันเป็น damage ที่แรงมากๆแต่ถึงยังไงก็ตามผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยซื้อสองตัวนี้เนาะเพราะสองตัวนี้เป็นสองตัวที่มีประโยชน์มากๆเลยคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับนี้ก็ไปละเจอกัน